เศรษฐีนนท์และภรรยาผู้น่าสงสารในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วสองสามีภรรยาผู้นี้มีฐานะร่ำรวย สร้างบ้านอยู่ในหมู่บ้านสนิทคลาม แต่หาได้มีบุตรเฉกเช่นกับผู้อื่น เป็นเรื่องที่สองสามีภรรยาเกิดความทุกข์ใจเป็นอันมาก
เป็น
จึงเกิดเป็นตำนานนิทานนางสิบสองที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้จ้าสองมหาเศรษฐีอยากมีลูกจนใจแทบขาดแต่ก็หาได้มีไม่ด้วยความทุกข์ใจสองสามีภรรยาออกเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทบทุกที่ไม่ว่าที่ไหนใกล้ไกลก็เดินทางไปแต่ก็ไม่ได้ลูกสักทีชลอยบุญหรือกรรมเก่าก็ไม่รู้ได้มีเหตุให้สองสามีภรรยาฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าอยากมีลูกดกต้องนำกล้วยไปถวายพระทั้งสองตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองกับวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในกาลครั้งนั้นเมื่อสองเศรษฐีกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เกิดแสงประหลาดเรืองรองที่องค์พระดูน่าอัศจรรย์ใจแล้วแสงนั้นก็วิ่งล้อมรอบตัวสองมหาเศรษฐีทั้งสองเกิดความปลื้มปิติยินดีทำให้รับรู้ได้ว่าตัวเองจะได้มีบุตรแน่นอนจึงรีบลุดกลับบ้านตั้งหน้าตั้งตารอคอยบุตรของตัวเองมาเกิดในตอนต่อไปจ้า
ใจ ทำ